และคลิปนี้เราก็จะมาสรุปผลการแข่งขันตารางคะแนนแล้วก็แมตช์วันนี้จะมีแข่งอะไรของทางวอลเลย์บอลโคววีลีกเกาหลีใต้นะครับผมก็มาพูดถึงผลการแข่งขันในแมตช์ที่แล้วนะครับวันที่ 10 มีนาคม ก็เป็นรอบที่ 6 นะของทาง JS Caltex นะครับก็เปิดบ้านแพ้ทาง High Pass โมเมไปนะ3-0 เซตและเซตก็เซตแรกทาง High Pass ชนะไปครับ 25-23 ครับเซต2ชนะ 25-19 เซต3ก็เป็น 25-23 ครับแล้วก็มาต่อทางตารางคะแนนนะครับผมหลังจบวันที่ 10 มีนาคมนะครับของโควีลีกเกาหลีใต้วอลเลย์บอลหญิงนะอันดับหนึ่งก็ยังเป็นฮุนไดฮิลสเตทนะครับแข่ง 34 นัดชนะ 25 แพ้ 9 มี 77 คะแนน อันดับ 2 เป็นฮุนกุ๊กพิงค์สไปเดอร์แข่ง 34 นัดชนะ 26 แพ้ 8 มี 73 คะแนน อันดับ 3 เป็นจองกวานจังเลสปาร์คแข่ง 34 นัดชนะ 20 แพ้ 14 มี 61 คะแนน อันดับ 4 เป็น GS Caltex Soul Kick แข่ง 35 นัดชนะ 18 แพ้ 17 มี 51 คะแนน อันดับ 5 เป็น IBK Altos แข่ง 34 นัดชนะ 15 แพ้ 19 มี 46 คะแนน อันดับ 6 เป็น High Pass แข่ง 35 นัดชนะ 12 แพ้ 23 มี 38 คะแนน และแต่สุดท้ายอันดับที่ 7 ก็เป็นทาง AI Paper Saving Bank แข่ง 34 นัดชนะ 4 แพ้ 30 มี 14 คะแนน แล้ววันนี้ 12 มีนาคมก็มีแมตช์การแข่งขันโควีลีกเกาหลีใต้นะครับ ก็เป็นรอบที่ 6 นัดที่ 5 ครับของทางฮุนไดฮิลสเตทวิภาวีนะ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮุนกู้พิงค์สไปเดอร์ของกัปตันคิม วันนี้ถ้าฮุนไดชนะก็จะหนีไปอีก 3 คะแนนนะครับ แต่ถ้าแพ้มาทางพิงค์สไปเดอร์ก็จะตามมาเหลือแต้มเดียวนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ครับสำหรับแมตช์การแข่งขันก่อนหน้าสรุปตารางคะแนนแล้วก็การแข่งขันในวันนี้ของโควีลีกเกาหลีใต้ครับก็เหมือนเดิมคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ